เออโอเคโอเค
ใส่บาตร
ได้ได้ได้
ไม่ไอจะกิน
ใส่บาตรมาแล้วนะทำไมไม่รู้
มันเหมือนมันย้อนแสงเลย
เหรออ่ะ
แล้วทำไมถือนั่ง
เราต้องตักเราต้องตักเนี่ย
ถามว่าเมื่อเช้าทำไมถึงไม่ตื่น ทำไม เพราะว่าคุยกับครูอูอยู่ แล้วแม่ก็เดินมาปลุก ครูอูในฝัน คุยเป็นเรื่องเป็นราวคุยคุยกับครูยาวเลย
ในฝันนะ ฝัน
คุยคุยกับครูอูแบบโอ้โห ไปไกลอ่ะ
เดี๋ยว
โกอินเตอร์อ่ะ
เดี๋ยว
บอกนะคะไม่ติดกัน ทำไมต้องต้องลองพื้นมาด้วยอะคะ
กูไม่สวย
เดี๋ยวนี้ทอมนะคะ
เราต้องลองดู
ทำเดี๋ยวนี้ต้องลองพื้นกันทั้งนั้นแหละ
ทอมน่ากลัวนะคะ ต้องลองพื้นกันด้วย
ทำอย่างนี้ก็ต้องลองพื้นกันทั้งนั้นแหละ
มีใครลองพื้นมาแล้วบ้าง ลองพื้นมาแล้วก็บอกพี่
ขนาดลอง
ไม่ยาว
มันแตกก่อน
พี่จะไม่เล่นแล้วพี่ขอโทษ เดี๋ยวสวัสดีครับ คุกกี้รันหรือเปล่า คุกกี้รันหรือเปล่า
ที่นั่นน่ะล้านห้าถึงยัง
แรง
ไม่เท่าไหร่
ล้านสาม
สองล้านกว่าเบา
อุ้ย
เยีย
ๆโกหกเอ้ยยากตรงไหนวะ
คนอื่นเล่น
เต่าไปไกลแล้ว
ซื้อซื้อของเยอะๆใช่ไหม
เร็วอะเยอะ ใครวะใครเยอะสุดพี่ต้น แปดล้าน
โอ้โห
นั่นพี่นันมาสะท้อนหน้าเรา
เห็นหน้าเราอะส่องส่องกระจกได้เลย
คือตอนนี้เห็นหน้าตัวเอง เหมือนส่องกระจก
จะถอดแว่น
แล้วรูปออกมาก็เห็นเราทุกคนอะ
แว่นรอ
เออวะ ไม่รู้ไงว่าคนเยอะเลย
ฝากไปนะพี่
พี่นัน
ไม่มีแว่น ผมมัน
อืม
ผมยาว
แบบ ยาวมาก
ผมยาวอ่ะ เดี๋ยวนะทุกคน
อืม
เราเจอความจริงมันสว่างมากเลย พี่เลี้ยงรู้สึกว่าเออมืดๆว่ะ
ถึงหรือยังไปอยู่ด้วย
โคตรร้อนเลย
ก็ร้อนอะ
ทำไมต้องไปยืนสิงคนอื่นเขาอ่ะจะกอดเขาอีกใช่ป่ะ
โอ้โห
ใส่ไม่ดีนะ
แหมคืออะไร
พี่ไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลยนะ
ร้อนอะ
แน่เหรอ
แม่
แต่มากกว่านั้นใช่ปะล่ะ
เออ ติดเลทตลอด เอวลอยอีกแล้ว
ร้อน
อุตส่าห์หลบหลังพี่พึ่งอะนะ
ใส่ไม่ทักเลย
ร้อนเขาสาหลบหลังพี่ยังจะไปยุ่งเขาอีกเออ
วันนี้ไปกันกี่โมงคะ
บ่ายสอง
พี่นันถ่ายกี่ฉากวันนี้
พี่นันถ่ายเสร็จกี่โมงประมาณกี่โมง
ฮะ
ประมาณหก คิดว่ามืดอ่ะ
ประมาณเนี่ย
โอ้เยอะ
เธอจะหกโมงอาจจะ
โอ้แล้วบทพูดยาวมากพี่
เออเสร็จกับพี่
มีเจ็บซีนเปิด นั่ง
เดินไปยิ้มอย่างเดียวอะ
ประชุม
คือจะถือให้เว้ย
ขอบคุณค่ะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แล้วเธอ มันตัวหนูปะวะ ตกลงได้เราถือได้หรือเปล่า
ยาว
รออยู่
นั่นรถใคร
แล้วคนขับบ้านหนูไหม
นั่งวินมา
สาธุรู้มอที่หมดเลย
ร้อนมาก
ภายในสามล้านรูปแล้ว
เขาไปยังเนี่ย
กล้าเดินไปอ่ะ
หันมาไป
พี่นันไปยัง
ออมไม่เขาถ่ายอยู่ปะ
อ้อมดิอ้อม
เขาเขาแต่งหน้าตรงไหนคะ
เออ
พี่นันไปยัง เพราะว่าพี่นันน่ารู้นะ
เออมันเสียงคนละที่กัน
เดินอ้อมขึ้นไป
ผมยาวมาก
ผมยาวอ่ะเราจะตัดไหม
ยาวจะพี่ตายแล้วอ่ะ
ตาแล้วอ่ะ
ยาวมาก
แรงมาก
แรงแรง
ทุกคนยังไม่ตื่นอ่ะจริง
ตื่นแล้ว
ทุกคนยอมรับทุกคนยอมรับทุกคนยังไม่ตื่น
พอเราออกตื่นกันกี่โมงตีห้า
ตีห้า
ได้นอนกี่โมง
ตีสาม
อืมตีสาม
ติ๊กกี้คนเดียว
อะไรอ่ะ
นี่เดี๋ยวติดหักหลัง
ไหนลูกปูอ่ะ
เหรอ
ยิ้มไว้นะเดี๋ยวติดมันติด
เอาดิ
นี่